แล้วถ้าถามว่าแล้วคันนี้มันไม่ยาวแต่มันรัด มันรัดรูปนะ วันนี้ท่านอาจจะบอกว่าก็มีการออกกำลังกายในชุมชนในหมู่บ้าน ที่เขาเรียกอะไรเหมือนอะไรเต้นแอโรบิกหรืออะไรตามชุมชนใต้สะพานทางด่วนอะไรประมาณเนี้ยนะก็มีพี่น้องมุสลิมเรา ผู้ชายไปเต้น ไปออกกำลังกายใช้คำว่าออกกำลังกายก็ได้เวลาไปออกกำลังกายมันก็หนีไม่พ้นเสียงเพลงอันนั้นเรื่องนึงแต่ออกกำลังกายสนับสนุนแต่มันไปติดตรงเรื่องชุดอีกพี่น้องของเราก็ถามว่ามุสลิมาเวลาที่ไปเต้นแอโรบิกหรือไปออกกำลังกายแบบนั้นกับเขาได้ไหมอัลลอฮฺอักบัร ขอบคุณเลย ตอบยากมาก คุมฮิญาบแต่ใส่เสื้อแขนสั้น ผมก็บอกว่าถ้าหลักการเนี่ยยังไงก็ต้องใส่แขนยาวอาถ้าท่านก็ไปเห็นคนที่สองคุมฮิญาบใส่อะไร ใส่เสื้อแขนยาวแต่ใส่กางเกงรัดก็อีกอ่ะ คนที่สามใส่กางเกงหลวมไม่รัดใส่เสื้อแขนยาวคุมฮิญาบก็โดนอีกเพราะเป็นผู้หญิงไปยืนเต้นทำท่าทางอยู่ที่อะไรที่สาธารณะดังนั้นวันนี้ถ้าจะบอกว่าเอาถูกเป๊ะเลยนะออกกำลังกายอยู่ในบ้านไม่ใช่เต้นอยู่ในบ้าน ออกกำลังกายที่บ้านแล้วท่านจะแต่งชุดอะไรตามสบายเลย แต่ถ้าออกนอกบ้านเป็นที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นชุด รัดรูปไม่ว่าจะเป็นคุมฮิญาบแล้วใส่เสื้อแขนสั้น ท่านกับอัลลอฮ์เลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ท่านกำลังทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้บอกอัลลอฮ์ไม่ได้ใช้